คุณผู้ชมที่ชื่นชอบอาหารรสเค็มอาจจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าแต่ละวันอาจจะรับประทานโซเดียมมากเกินไป นักวิจัยของประเทศญี่ปุ่นก็ได้พัฒนาตะเกียบไฟฟ้าค่ะ ซึ่งไม่ใช่ตะเกียบอัตโนมัติธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นตะเกียบที่ช่วยเพิ่มรสชาติเค็มให้ด้วยค่ะ
入っています。そのコンピューターが、えー、食べ物、まさに食べようとしている食べ物
นี่ก็คือศาสตราจารย์โฮเมมิยาชิตะแห่งมหาวิทยาลัยเมจิ
つけるという操作を
และบริษัทผู้ผลิตเครื่องดื่มชื่อดังของญี่ปุ่น
そこで電気の力を使っている
ได้ร่วมกันพัฒนา
塩味がいってんごばいの
ตะเกียบเพิ่มรสชาติ
感じられる。
ผ่านการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กๆที่อยู่บนสายรัดข้อมือของผู้ใช้งานค่ะ อุปกรณ์นี้ใช้กระแสไฟฟ้าแบบอ่อนๆเพื่อที่จะส่งโซเดียมไอออนจากอาหารผ่านตะเกียบเข้าสู่ปาก ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มรสชาติเค็มได้ถึง
あのいつも飲む味噌汁とあのほとんどやっぱ同じようなあの
หนึ่งจุดห้าเท่า
濃さを感じます。
พนักงานออฟฟิศคนนี้ที่ได้ทดลองใช้ตะเกียบเพิ่มความเค็มระหว่างที่รับประทานซุปมิโซะแบบจืด เล่าว่าตะเกียบทำให้ซุปที่เขารับประทานมีรสชาติเหมือนกับซุปมิโซะแบบทั่วไป ชาวญี่ปุ่นในวัยผู้ใหญ่บริโภคเกลือโดยเฉลี่ยประมาณวันละ สิบ กรัม ซึ่งมากกว่าที่องค์การอนามัยโลกแนะนำไว้ถึง สอง เท่า การบริโภคโซเดียมในปริมาณที่มากเกินไปเป็นสาเหตุของอาการเจ็บป่วยต่างๆ อย่างเช่นความดันโลหิตสูงและโรคหลอดเลือดสมอง จึงต้องลดปริมาณเกลือที่บริโภคในแต่ละวัน
生活習慣病、これの重症化を防いだり予防、発症を予防するためには。
เพื่อป้องกันโรคเหล่านี้ค่ะ แต่ความพยายามที่จะลดการบริโภคเกลือให้น้อยลงด้วยวิธีทั่วๆไปก็ทำให้ผู้คนมากมายต้องรับประทานอาหารที่มีรสชาติไม่ถูกปาก ทีมนักวิจัยจึงได้คิดค้นตะเกียบเพิ่มความเค็มสำหรับผู้ที่ต้องการลดปริมาณความเค็มจากอาหารที่บริโภค ขณะนี้ตะเกียบไฟฟ้าต้นแบบยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเพิ่มเติม โดยหวังว่าจะสามารถออกสู่ตลาดได้เร็วที่สุดภายในต้นปีหน้าค่ะ